อ๋อ วันนี้ผมจะมาสอน
มาราธอนมา
วิธีปั๊มตังเกม Jetpack นะครับ คือปั๊มง่ายๆ ปั๊มแบบตังไม่เสียด้วย ไม่เหมือนไอ้พวกก่อน เราปั๊มปุ๊บเนี่ยมันเราก็99แล้วทีนี้มันจะเราพิมพ์ปุ๊บเรา reset ตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บแล้วมันตังมันจะหายใช่ไหม แต่ของผม reset แล้วแม่งไม่หาย ใช้โปรแกรม C กัน
เฮ้ยกูเห็นมึงออนเฟซอยู่
ใช้ 6.2 ขึ้น ไม่ต้องใช้ 6.1 6.2 นะ ใช้ 6.2 เนี่ย ตรงนี้ 6.2
ท่านกำลังรับชมรายการ Internal Channel
อีกถึงนงอีกถึงนั่งอะไรไม่ต้องมาโปรโมทแล้วเราไม่ต้องเสียเราก็ใช้ไม่ต้องปรับหัวหอกอะไรทั้งสิ้น เอ้ยวิธีจะ วิธีจัดวิธีอย่างยุ่งแม่งวิธีจะดาวน์โหลดอะ แล้วก็เข้าไปใน Google ไม่ใช่แม่งที่
Google Channel
Google นะ Google เดี๋ยวแม่งโปรเสียง
เอ็ดไก่ตุ๊ก
Google แม่งโหลดโปรแกรมนี้แล้วแม่งคอมช้าโคตรแล้วก็พิมพ์ CE 6.3 เข้าไป
พี่ผมมีเงิน 500 ล้าน
แล้วก็เข้าเว็บนี้ เข้าเว็บนี้ปุ๊บแล้วก็คลิกเข้าไป
เปลี่ยน แล้วมึงจ่ายตังค์ให้บักดีมยังล่ะ
คลิกเข้าไปแล้วก็เข้าเว็บนี้ต่อนี่มันจะอยู่ตรงนี้เอาคลิกเข้าไป
ยังไม่จ่าย ได้จ่ายพรุ่งนี้
เอาคลิกเสร็จใช่ไหม
ไม่มีตังค์จ่าย
มันก็จะมีแม่งเยอะแยะ ไม่รู้จะโหลดอันไหนดี นี่มันขึ้นมาเป็น ตัวนี้เลย เราคลิกเข้าไปตรงนี้นี่ นี่คลิกเข้าไปเลย คลิกเข้ามาก็จะดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ อุ้ย มันก็คลิก run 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 แล้วก็ next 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 ไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วก็มันก็จะมีนง next อะไรไม่รู้ กูจะ เนี่ย เนี่ย next ไปเรื่อยๆแต่กูไม่ next อะเพราะกูโหลดมาแล้ว <laughs> เราก็โหลดไปอะ
โอเคตอนนี้เฟซ
เราก็นี่เราเริ่มแรกเลย วิ่งมาออกมาใช่ไหมกด stop แล้วก็นี่ใส่ปะอินเข้าไป เลือกอันสุดท้ายของเน็ตเนี่ยแล้วก็ใส่เลขศูนย์ เลขศูนย์อะ แล้วก็จะโหลดช้าๆ
สวัสดีท่านกำลังรับชมรายการ Internal Channel
ไม่เกี่ยวอย่างโปรโมทเสื้อตรงนี้เราก็
เหรอโทษที
รอแป๊บพอมัน แล้วก็อันนี้
เฮ้ยโดนปรับไหมเนี่ยค่าโฆษณาเนี่ย
20 บาทนะ <laughs> แล้วก็ทำไป
เฮ้ย
นี่พอเราซูนเอาใช่ไหมพอเราได้นี่หนึ่งอันนี่ดูนะ
โอ้
วันนี้
หนึ่งอันใช่ไหมนี่พอเราได้เหรียญ x หนึ่งอันเราก็ใส่เลขหนึ่งแล้วก็สแกนตัวที่สองตัวนี้ตัวที่สอง
อ้าวทำไมไม่ได้อย่างนั้นล่ะ
อาจจะเกิดอาการแหลกๆนิดนึงก็ไม่เป็นไร นี่
ทำไมพีวีพวกมึงเน้นใช้ชื่อเนนคำกันจังวะ
นี่ นี่ก็จะได้หนึ่งอันนะ
มันขลังขนาดนั้นเลยเหรอชื่อเนี้ย
เราก็ไป
ทั้งสุดๆเลยว่ะเนี่ย
นี่นะเราก็เราอย่างต่ำสุดเราก็ได้ประมาณสักสองอัน สูงสุดสักสามอันนะ ถ้าให้ดีที่สุดน่าจะให้ดีนะ ก็น่าจะประมาณสามอันไม่สามก็สองถ้าจะให้ดี ถ้าจะให้ร้ายก็แค่หนึ่งอัน ถ้าให้ร้าย แล้วแต่มึงจะเอาอีสัตว์ ระดับผมแล้วเอาแค่2อันก็พอ นี่ได้2อันละแป๊บนึง ที่ปลอดภัยก็2อันละแล้วก็ใส่เลข2แล้วก็สแกนตัวที่2อีกครั้งนึงนี่แล้วก็จะได้มานิดนึงแล้วก็เท่านี้ก็พอแล้วก็กดนี่คลิปค้างไว้ กดตรงนี้ก่อนนะแล้วก็คลิปค้างไว้แล้วกดลงมาตรงนี้ปุ๊บแล้วกดลูกศรสีแดง แล้วก็มาตรงนี้ต่อแล้วก็ฆ่าตัวตาย อุ้ยแหละ เราเดินไปเรื่อยๆหาที่ฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายเสร็จปุ๊บนั่น3อันแม่ง เราก็ทำตรงนี้ กด Ctrl A ปั๊บแล้วก็คลิกใส่ตรงนี้ ตัวเลขแล้วก็ใส่จำนวนที่มึงจะเอา ผมก็สมมติกูจะเอา10 ล้านใช่ไหมก็หน่วย10 ล้านพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านเอาแค่แสนเดียวก็พอ หน่วย10 ล้านพันหมื่นแสนก็พอกูไม่เอาเยอะ ถ้าอยากแบบยังไงวะเดี๋ยวบอก เห็นไหมเนี่ยมันจะ1อันถ้าเรากดแล้วมันจะลดเหลือ999ใช่ไหมถ้าไม่อยากให้มันลดแล้วก็ หน่วย10 ล้านพันแสน เมื่อกี้ไม่นับนะหน่วย10 ล้านพันหมื่นแสนถ้าเราอยากไม่ให้ลดเราก็ติ๊กไว้กากบาทไว้ตรงนี้ นี่เราก็ทำไว้นี่เราก็กดไปเรื่อยๆรู้ไหมทำไมแล้วทีนี้วิธีจะปั๊มเงินใช่ไหม นี่ คุยตรงนี้ไหมนี่ตรงนี้นี่นี่ตรงเอ้ยนั่นคลิกแล้วกู
นี่ปืนทีละสิบแดงดา
นี่แล้วก็คลิกตรงนี้ไป มันรอนานใช่ไหมไม่ต้องรอแล้วก็คลิกตรงที่มันตัวเลขที่กำลังลดลงเรื่อยๆตรงอื่นที่อะไรที่เราไม่ต้องสนไม่ก็กด Ctrl A เหมือนเดิม Ctrl A ปุ๊บคลิกเบิ้ลแล้วก็ใส่เลข0ลงไปเลข0ตุ๊ดนะเลข0แล้วก็คลิกเบิ้ล น่าเสร็จแล้วเราก็ได้ตังค์ฟรีแล้วไม่ฟรี น่าเราก็ทำได้เอาสัก10 ล้านก็ได้ถ้า10 ล้านก็ได้สัก500 ล้านบาท รู้สึกกูจะแลกแล้วนะนี่ไงใน505 ล้านนะ สมมติเราจะทำใหม่ก็ได้ Ctrl A เหมือนเดิมแล้วก็คลิกตัวเลขหน่วย10 ล้านพันหมื่นแสนล้านนะ แล้วก็ตามนี้ต่อ นะดูนะผมจะฆ่าตัวตายให้ดู ล้านอันใช่ไหมดูนะผมจะเอานี้ให้ดูหนึ่งมันคอมอยู่ไหม นั่นอ่ะไม่ผิดอัน ดูนะตายหาแล้ว
ไทยแลนด์
นะผมได้แค่อันเดียวเลยนั่นเห็นไหม
พม่า 4-0เป็นทีมไหนวะลูกเมีย
นะเห็นไหม เห็นไหมผมได้เยอะ เราก็ เอาสัก20เพื่อกวนตีนนะ แล้วก็แลกซะได้ตั้ง 1,000 บาท เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้หรือมึงทำไม่เป็นนะ ก็โหลดเอาถ้าโหลดแล้วถ้าโหลดไม่เป็นจริงๆนะเดี๋ยวกูทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ข้างล่าง
มาทีละแปลว่าหาเพื่อนเมีย
ลิงก์โหลดนะลิงก์โหลดเดี๋ยวลิงก์โหลดโปรแกรม C ได้ให้ไว้ให้ข้างล่าง โอ้ยรอกูคลิปต่อไปจะมาสอนอะไรดีวะคิดก่อน คิด สอนอะไรดีวะ คิดไม่ศูนย์อะ